มาอารมณ์ดีอยากร้องเพลง ร้องมาได้ก็โยกใส่เด้อ <laughs> อาบน้ำใหม่ๆขอความกระปี้กระเป๋าก่อนโอ้โหเมื่อกี้ ลอง อันอาบน้ำโตเกียวกับเข้าห้องอาบน้ำนำเด้อ นะส่งเตยลา สุดท้ายมวนกับเจนี่กับทุกคนนะคะ เฮ้ยเริ่มต้นต้องมาเจอ
อยากกินเด้อไม่อยากเป็นขวดเลย
บอกเลยเสียงนี้อยู่ในหัวใจ รักพวกเธอมากมายเนาะเป็นรอยยิ้มและความสุขของยาย อีหลี <laughs> รักไม่มีข้อแม้อยากเห็นความเจริญรุ่งเรือง และการกระทำของเขาเนาะไม่รู้สิ ชอบรักใครรักมันชอบใครชอบมันนะคะพี่น้องคะ โอ้ยมาได้กาแฟแก้วสองเลยเลี้ยวลงมาเนี่ย มาได้ต้มน้ำเลยมาตั้งกล้องแล้วนางงามเนาะ <laughs> ชาตินี้ หากอายบ่ได้อีหลี ชาติหน้าถ้ามี ให้น้องนั้นเป็นคน อาย ให้สองคนเฮา ฮักกันบ่มีวันคายคอยท่าศาสตร์สิมาเด้ออายชาตินี้หัวใจ อายเป็น ของเขา โยกเบาๆนะคะเอาแค่นุ่มๆอย่าโยกแรงเดี๋ยวมันเสียวผักเอว เสียวขึ้นมาแล้วมันจะลำบากหาที่ลงยาก <laughs> อารมณ์เสียทั้งวันอีกพอเสียวแล้วอ่ะ <laughs> เสียวเอวนะคะ เคยรักกันแต่มีวันคายในดังเคียงห่าง กับอายแต่มามือหนึ่งอุปอุปสรรคหัวใจซัดเซฮักเดือภัย ไม่เป็นคนอื่น คนอื่นทุกคืนที่แนบบ่ไหว แต่หัว ตั้งตัวยิ่งคิดยิ่งเศร้า มีใครสิเป็นคนปัว อยากมาสัวในวันที่ห้องให้เมื่อใจ ไหนน้องจะเป็นไปได้ บ่คิดว่าสิเป็นไปได้หลอกกันทำไม ใจทุย ไหนน้อยยังใจพี่คนรักอีหลี และคุณหุ่นเจอเอเล่ เอเล่เอเล่โอเล่ ออกกำลังกายไปด้วยอุ้ยลงจากเซนบ่เนาะ ถ้าชาติหน้าไปให้เขามีจริง ให้ได้ก้อมกิ่งกับอ้ายเขาเด้อเด้อชาตินี้ของไทยขอลาของหมายของเธอ ให้ความไว้ของเด้อชาติหน้าอย่าสัวเด้อพี่ แก้วชาตินี้เขามีเยื่อใจพอแล้ว ไม่แนว มาตัวผู้ต้ม ให้ดินเปิดนาชาติสิมาขอให้ดินพรม ขอพนม นำกัน ของ หาว ใจ เนี่ย อุ้ยก่อนไปกินกาแฟ ออกกำลังกายกับยายก่อนนะฮะ
ของอีน้องของข้ามือที่รำกี่ภพกี่พานกี่ชาติกำเนิดขอให้เกิดมาของผู้อ้ายชาตินี้ใบมาบ่ยอมแพ้
ให้บายบายบาย ขอยอมแพ้ ถ้าชาติหน้าไปเขาให้เรามีจริง ให้ได้ก้อมกิ่งกับนายถ้าเก่าเด้อเด้อ ชาตินี้ของใจเพราะรักมากมายของเธอ ชาติหน้าให้น้องเด้อชาติหน้าอย่าสัวเด้อพี่ ชาตินี้ยังยีหัวใจพอแล้ว ไม่แนว มาตัวผู้ต้ม อย่าชาติหน้าชาติที่มาขอให้มีดินพรม ซึ่งสอพนม นำกันสอง เฮา ฮะร้อนอยู่เลยอะเหงื่อแตกย้อนบนเนี้ย <laughs> มวนมวน ออกกำลังกายกับคนตุ้ยนุ้ยนะฮะ อุ้ยเฮ็ดจังไหนเนี่ยลุกขึ้นมาเต้นจากสองชั่วโมงแล้ววะ เอ้ย คักไหลสะออนพี่น้องค่ะ ความสุขสร้างได้มักแบบใดเฮ็ดแบบนั้นเพื่อให้ตัวเองสดชื่นนะคะพี่น้องค่ะดีกว่า นอนจมอยู่กับที่นอนเด้อทุกคน นี่คือเคล็ดลับ กระปี้กระเป๋าให้กับเจ้าของ นะ ถึงจะโยกแรงไม่ได้ <laughs> เอาโยกหัวแทน <laughs> ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้อง คนเราบางครั้งเนี่ย ถามว่าเรียบร้อย ดีนะนิ่ง แล้วเหตุให้เราทุกข์ นะ เอากระบ้าบ้าบอบอ ปวงปวง เหตุอย่างที่มันแตก ออกไปจากเดิมๆที่ตัวเองทำได้ก็ได้นะคะเพื่อกระตุ้นให้หัวใจเฮา เนาะปรับเปลี่ยนสีสันให้กับเจ้าของด้วยตัวเจ้าของนะคะความสุขจากคนอื่นหาให้เฮา มันไม่จีรังยั่งยืนและถาวร แต่ความสุขจากหัวใจเฮา ยอมรับความเป็นจริงนะคะเข้มแข็งกับทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจกับทุกเรื่องนั่นคือจุดปลดล็อก ให้ตัวเอง ได้ หาความสุขได้นะคะทุกคนจริงๆอย่างยิ้มได้ ด้วยตัวเองนับถึงสิ่งดีที่เราทำให้กับครอบครัว เราทำเราให้เขา เราทำได้อ่ามาเป็นแรงกระตุ้นหัวใจนะคะอย่าห่วงแต่เก็บกรรม เอาสิ่งที่เสียใจนำหน้า ชีวิตเรา จะเกื้อหนุนเขาเรียกจะยืนอยู่เข้มแข็งได้ ก็ประสบการณ์เจ็บนี่แหละ เนาะ อืมเพื่อเป็นแรงผลักดัน เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อให้รู้ว่า สิ่งที่เราทำนั้น มันบ่ถูกทางเฮาก็เปลี่ยน อย่าคิดแต่เดินทางเก่าอันมักฟังหมอลำซิ่งค่อยก็ยังว่าค่อยมักหมอลำค่อยมักหมอลำสุดท้ายค่อยไปอยู่กับโตเกียว เอ็นดี้ค่อยกลับไปได้นะเพราะคนที่ค่อยหักห้องเนี่ย <laughs> นั่นแหละคือหัวใจ เราไม่ต้องเป็นเส้นตรงเส้นเดียว เดี๋ยวนี้ถนน highway one way นะ เออมีหลายช่องทางให้เรามีความสุข ปลดล็อกความทุกข์ ด้วยโลกออนไลน์นะ ด้วยหัวใจคนที่เฮาหัก เนาะดูชีวิตคนอื่น ที่เขาแย่กว่าเฮา เขาก็ยังผ่านพ้นไปได้ แล้วเราล่ะอยู่ในเลเวลไหน นะ ใครเหยียบย่ำเราไม่สำคัญ นะ เพราะเขาว่าเราด่าเราได้ครั้งเดียว แต่ถ้าเราเอามาคิดคิดคิด ย้ำย้ำแล้วมันถึงมาจมมาว่าตัวเฮ้อ อาหารเฮากำลังเอามีดเสียบเจ้าของเองนะจ๊ะสาวเลือกเอา อืมคุณฮักคนสั่งมีทั่วโลกนะ อยู่ดีๆยายจ่ายยังมาอยู่ตรงนี้ให้คนสั่งเฉยนี่แหม <laughs> เผอิญว่าคนบ่มักดีแม่นบ่ เออเพื่อกอืมสอดใส่เกือกเรื่องชาวบ้านเนาะโอ้ยชีวิต <laughs> อ่ะ ผู้ใดแด่บ่ยุ่งเรื่องชาวบ้านอ่ะตอบยายจ๋าสินะโลกออนไลน์มีให้ติดตาม อืม นะไม่ต้องมาห้ามกันเด้อ อ๋อค่อยกระบ้าปวงอยู่ในเขต อ่าพรมแดน ของตัวเอง แล้วก็เลเวลเจ้าของนำแหม่ ปวงพอดี <laughs> พอให้มันไข่มันแค้ว <laughs>